สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะมาทำเย็นตาโฟเส้นหมี่นะคะผักบุ้งไทยนะคะวัตถุดิบของเราจะมีลูกชิ้นกับเนื้อหมูนะ นี่เส้นหมี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไปในหม้อเลย แล้วก็ ลูกชิ้นนะคะกับเนื้อหมู อันนี้ผักบุ้งไทยนะ นี่ก็เครื่องปรุงนะคะเดี๋ยวเราจะทำเลยนะคะเราจะเปิดแก๊สก่อนนะ ค่ะให้น้ำเดือดก่อนค่ะ พอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผง ผงปรุงปรุงไปเลยนะคะ ผงเย็นตาโฟนะคะ เดือดแล้วนะคะเราจะเปิดฝาเลยค่ะ น้ำเดือดแล้ว เราจะใส่ไปเลยนะคะ ใส่ลงไป ค่ะน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็ใส่นะคะเครื่องปรุงรสนะคะ เป็นซอสนะคะ น้ำมันนะคะ นี่นะคะให้มีรสชาติกลมกล่อมไปเลยนะคะ เราจะใส่ลูกชิ้นกับเนื้อหมูก่อนนะคะเพราะว่าจะสุกยาก ใส่เนื้อหมูไปก่อนนะคะ ใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วผักบุ้งเราจะใส่ที่หลังนะคะทีนี้เราต้มคือว่าเราต้มในหม้อทีเดียวเลย ค่ะ ค่ะให้ให้เนื้อสุกเลยจ้ะ เขาจะมีทุกอย่างนะคะเครื่องปรุงมีทุกอย่างในนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทุกอย่างเลย มีลูกชิ้นเนื้อหมูนี่คือว่า เย็นตาโฟผักบุ้งไทยลูกชิ้นเนื้อหมูนะรสแซ่บๆเลยจ้ะ รสแซ่บๆง่ายๆสบายปากเราเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟออกเพราะว่าเราต้องการให้เนื้อหมูนี่สุกเร็วๆนะ เปิดไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาซอสมาเติมอีกนะคะ เราจะเติมซอสมะเขือเทศนะคะให้มีกลิ่นหอม นี่ค่ะให้มีกลิ่นหอมนะคะให้มีสีสดใส ค่ะเห็นไหมคะสีจะสดใสแล้ว แล้วเราก็ใส่ใส่ผักบุ้งไทยไปก่อนนะคะเส้นหมี่เราจะใส่ที่หลัง ให้เขาแบบว่าเดือดมากๆให้เนื้อเนื้อหมูที่อยู่ตรงนี้นะคะสุก ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ไปกินพร้อมใบไปเลยนะคะผักมื้อจะมีนะคะผักบุ้งไทยนะ สูตรของเราจะต้มแบบนี้นะคะ เย็นตาโฟง่ายๆ เย็นตาโฟง่ายๆนะคะให้เขาเดือดผักให้สุกแล้วค่อยใส่เส้นลงไปจ้ะไม่งั้นเส้นจะอืด ไม่งั้นเส้นจะอืดค่ะ ให้ผักนิ่มเลยค่ะผัก ผักบุ้งไทยจะแข็งหน่อยนะคะเราต้องต้มให้เขานิ่มเลยนะคะมันไม่ใช่ผักบุ้งที่แบบต้นใหญ่ๆนะคะต้นใหญ่ๆที่เขาทำ เนี่ยเราใช้ผักบุ้งไทยนี่วิตามินสูงนะคะ ผักบุ้งต้นเล็กเราก็จะให้ ให้ ผักบุ้งนี้นะคะนิ่มๆหน่อย จะได้กินง่ายๆทานง่ายๆ ทำเนื้อเอทำแบบใส่ซอสนะคะซอสมะเขือเทศนะคะ ให้ให้เข้มข้นนะคะ เป็นสีของเย็นตาโฟไปเลยจ้ะ คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้เข้มข้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาปรุงแต่งนะคะเย็นตาโฟ เย็นตาโฟผักบุ้งไทยนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ ง่ายๆนะคะมีของในบ้านเรามีอุปกรณ์นะคะไม่ต้องไป มีอะไรให้มันมากมายมีสองสิ่งนี้ก็เราก็ทำเย็นตาโฟได้นะคะ นี่เราใส่เส้นไปเลยจ้ะ เส้นเส้นเขานิ่มนะคะใส่ลงไปเลย เย็นตาโฟเส้นหมี่ผักบุ้งไทยนะคะลูกชิ้นกับหมู ให้เขานิ่มๆหน่อย ให้เนื้อเนื้อเส้นหมี่นะคะนิ่มนะคะ เราก็ต้องคนแบบนี้นะคะให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะ ดูดูว่าเส้นเขานั่นอย่างนะคะเราก็ขึ้นมาดูแบบนี้ อีกนิดเดียวจ้ะเราจะให้น้ำแห้งไปแค่นี้หน่อยนึง แล้วเราก็ปิดแก๊สเลยจ้ะ ค่ะปิดแก๊สนะคะ เราก็จะตัก ตักขึ้นมานะ ถ้ามีลูกชิ้นนะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่นะคะเราก็เสร็จแล้วหม้อนี้นะคะ ค่ะ จะมองไม่เห็นเนาะใส่นี่ไปนี่นะคะ ทั้งหม้อเลยนะคะเย็นใส่ถ้วย เย็นตาโฟ ผักบุ้งไทยนะคะอร่อยอร่อยค่ะมาปรุงแต่งกันได้เลยจ้า มาตักเขาเลยนะคะเราจะใช้ลูกชิ้น ลูกชิ้นกับเนื้อหมูนะคะสองอย่างไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละค่ะ กินง่ายๆ นี่ค่ะเส้นหมี่นะคะจะออก เราก็อย่าไปตั้งนานนะคะเส้นหมี่เขาจะจะอืดนะคะเดี๋ยวขอโทษนะคะยาวมาก นี่ลูกชิ้นนะคะ ผักบุ้งไทยนะคะ ขอโทษนะคะ ที่ได้ยินเสียงดังๆนะคะเขาปลูกบ้านค่ะข้างๆปลูกบ้านใหม่นะเสียงมันจะดังนะคะ ช่วงนี้อ่ะน้ำท่วมเขาก็ป้องกันนะคะ ป้องกันที่จะไม่ให้น้ำท่วมบ้านน่ะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะได้แล้วเห็นไหมคะ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ได้แล้วหนึ่งถ้วยนะคะเราก็ปรุงแต่งด้วย พริกป่นนะคะ น้ำส้มไม่ต้องเติมแล้วค่ะเพราะเราปรุงแต่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำส้มอ่ะ ใส่แต่พริกป่นอย่างเดียวนะจ๊ะ ไม่ชอบใช้ช้อนนะคะกะประมาณอีกแล้ว เห็นไหมคะใครกินเผ็ดก็ใส่เผ็ดๆไปเลยนะคะเย็นตาโฟเรานี้นะคะ เย็นตาโฟผักบุ้งไทยลูกชิ้นกับหมูง่ายง่ายง่ายๆอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย เย็นตาโฟผักบุ้งไทยค่ะ ง่ายง่ายง่ายๆนะคะค่ะน้าส้มก็เอา เย็นตาโฟลูกชิ้นเนื้อหมูผักบุ้งไทยนะคะรสรสอร่อยนะคะแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ไปเลยนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีนะคะ